สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องตุ๊ดติ่ง Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับพวกเราสองคนอีกแล้วนะคะ เจลลี่และ น้องอันค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนนะคะจะมา reaction นะคะเพลงใหม่นะคะของ NCT 2020 นะคะ ซึ่งเพลงรอบนี้นะคะ ชื่อเพลงว่า Resonance นะคะ ซึ่งเป็นเพลงที่รวม unit ทุก unit ของ NCT นะคะ มีทั้งหมด 23 คน reaction นั้นจะเป็นยังไงนั้นเราไปรอดูกันเลยค่ะ ทุกคนตอนนี้ MV ก็ปล่อยมาแล้วนะคะ เราจะไม่พูดถึงดราม่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะคะ ว่าทำไม SM ถึงเลื่อนการปล่อย MV นะคะ เราจะไม่พูดถึงดราม่าต่างๆนะคะ เดี๋ยวเรามารอดู reaction กันเลยค่ะเราเริ่มแล้วนะ 1 2 3
Hey yo, listen up. No matter what they say, no matter what they do, we gon' resonate, resonate.
ทำไมหล่อจังเลยอ่ะ มึงวินวินหล่อมากเลยอ่ะ
매일 우린 여길 떠나려 해. 빨리 올라타 마음 같은 곳이 겨우 그런 고민은 다음번에나 해. 시간이 부족하잖아. So now we on our way. 자유롭게 come down.
เจีย
수면 위로 꿈을 펼쳐보이지.
ว
시작됐어 영화 같은 story. I can do this all day 하루 종일.
เจหล่อมากเลยอ่ะ อันนี้เมนเจียวใช่ไหม อ๋อกระตู คือมองไม่ทันเลยอะมือ react ใครไม่ทันเลยจริงๆ คนมันเยอะเกินเนาะ เออ คนมันเยอะเกินอ่ะ โอ้ยมึงชุด ชุด ชุด ชุด
길을 쓰고 다닌 street 이젠 그냥 클래식. 주머니는 헐렁했지. 다 찍어 치즈 필름 속에 친구 다들 make me. Let's go.
คนมันเยอะเกินเนาะ
여기로 yeah fresh off 다시 뜨거워진 new decade. 내 친구 같은 friends 보면 밤새 전문 우린 같은 평행선 위에 들어봐 DJ
อุ้ยวินวินหล่อมากเลยอ่ะ ฉันจะเปลี่ยนเมนแล้วนะ เดี๋ยวฉันจะเปลี่ยนเมน
공간의 의미 서로의 존재에 느껴 90s love 이미 커져가면
เออจองอูอยู่ไหนอ่ะ จองอูหาย
꺼내봐.
เต้นก็หล่อ อุ้ยลูกัสลูกัสสายเซ็กซี่เนาะประมาณสายเซ็กซี่เนาะ จอนนี่
ยาว
จอนนี่ผมยาวคือไม่ชินจริงๆอ่ะ
จังหวะอยู่ข้างหลัง
อุ้ยหัวใจจะวาย ไม่ได้ speed ไม่ให้ดู
ได้รู้เร็ว
ไม่ให้ดูไม่ให้ดู
รู้นะว่าแอบดูน่ะ
ฉันจำไม่ได้อะเขาเปลี่ยนผมไงเธอ
เปลี่ยน
<laughs> ฉันเพิ่งเข้าด้อมมาทุกคนต้องเข้าใจด้วย
เต้นใส่หน้าแดง แพ้ผู้ชายแรงมาก
อืม อืมเฮียจอนนี่ค่ะ โอ้เหมือนจริงๆด้วยเนาะเหมือนที่เขาบอกอะที่มาเอาสามเพลงมารีมิกสามสี่เพลงมารีมิกกัน
ใช่คือมีกันหมดเลย คือแมทท่าใหม่ๆ
อืม
แต่ตอนที่เปิดตัวจริง2020
จริงๆอ่ะ คือเอามารีมิกรวมกันจริงๆอ่ะเป็นอัลบั้ม Resonance
เราจะข้ามเรื่องเพลงไปเลยนะคะเราจะแค่
ทำไมนานจังเลยอ่ะเพลงเนี้ย ประมาณ5 นาทีปะ
5 นาทีครึ่งเลยนะ
อืม เจหล่อมาก เทปันเวอร์อ่ะ เป็นเมนเจียวไม่ใช่หรอที่เจียวบอกอ่ะ อืมฉากนี้คือแบบสุด ไม่ให้ดูค่ะไม่ให้ดู <laughs> ไม่ให้ดู
หยุดเลย
ไม่ได้ ฉันจะไม่ให้ดู
อะไรอ่ะ
คือหวีดหวีดหวีดไม่ทันเลยนะจริงๆคือคนมันเยอะเกินอ่ะจบแล้วเหรอ จบแล้ว เราจะไม่พูดถึงดราม่าทั้งหมดนะคะเราจะไม่พูดถึงดราม่าใดๆทั้งสิ้นนะคะ เราแค่มาหวีดเพลงเฉยๆค่ะ
เรื่องเรื่องติ๊กเราก็จะไม่พูด นะคะ เราเน้นดู MV นะคะ
ใช่แล้วโอเคสำหรับ reaction นี้นะคะก็จบไปแล้วนะคะแล้วก็ฝากทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องตุ๊ดติ่ง Channel ด้วยนะคะแล้วก็อยากให้ react ของวงไหนอีกนะคะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้วสวัสดีค่ะ